มีงานนิเทศพันธุ์ใหม่วัยทีนนะฮะ
ครับ
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนชั่นจะเปิดรับสมัครน้องๆม.6 ที่สนใจเรียนด้านสื่อสารมวลชนนะครับ มาร่วมค้นหาตัวตนในโครงการนิเทศพันธุ์ใหม่วัยทีนวันเสาร์นี้นะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงตอนเย็นเลยนะครับที่ห้องประชุม 401 มหาวิทยาลัยเนชั่นศูนย์เนชั่นบางนานี่แหละ
ครับ
นะครับก็จะมีคุณสุทธิชัยมาต้อนรับด้วยนะครับมีผู้ประกาศของเราหลายคนก็จะมา ร่วมพูดคุยนะครับในหัวข้อแรงบันดาลใจกับคนดลใจ นะครับ
อืม
แล้วก็จะพาน้องๆม.6 มาเยี่ยมชมสตูดิโอมาดูเบื้องหลังการทำงานจริงเพราะว่ามาวันเสาร์เนี่ยเราก็ทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมง ก็จะเห็นนะการอ่านข่าวนะครับมาดูแล้วก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะฮะ
ครับ
นี่นะครับ ก็เชิญนะครับ ก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ02 338 3690 นะครับ
อืม
338 3690 นะครับหรือเข้าไปในเว็บไซต์นะครับก็ได้ nation.ac.th นะครับ www.nation.ac.th นะครับเสาร์นี้นะฮะเสาร์ที่ 26 มกราคม
อืม
ครับ
อืม